กับรายการ Watch is it วันนี้ไม่มีอยู่บนข้อมือครับ งงละสิทำไมไม่มี เพราะว่าแอบขายของหน่อยนะทำหลาย EP ละสปอนเซอร์เข้า ใช่ปะใช่ปะสปอนเซอร์นะ ก็ขายของนิดนึงแล้วกันนะ ใครไม่ขายผมขายครับ Watch Mania Box นะ ก็มีทั้งกล่องแบบนี้นะอ๋อ เฮ้ยเจ๋งดีเจ๋งดีผมชอบตรงที่ว่าแกะอย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็เวลาพอรัดหมอนเสร็จปุ๊บเราก็ประกบเข้าไปมีเป็นกระดุมแปะแปะเป็น travel case นะ เพื่อนๆก็พกง่ายๆนะครับ อันที่ 1 อันที่ 2 วางไว้ตรงนี้นะ เป็นเขาเรียกว่าอลูมิเนียมเคสนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความแข็งแรงทนทานก็ไปใส่มันนั้น หรืออยู่บ้านก็สามารถที่จะใช้ tray นะ เป็นถาดแบบนี้ถาดหนังก็ประกอบได้ครับ กันตกได้ด้วยนะนี่ ดูดิ โอเค หวังว่าเพื่อนๆ ถ้าชอบอันนี้เท่าไหร่นะ 750 ดูราคาข้างล่าง ถาดดูราคาข้างล่างนะครับ ถาดเจ๋งดี หรือว่ากล่องอลูมิเนียมข้างหลังถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Watch Mania แล้วก็ไปสั่งซื้อหรือเข้าไปที่สาขาได้นะ มี 2 สาขาตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ มาดูนาฬิกาดีกว่า เพราะวันนี้ผมมีนาฬิกาเรือนใหม่มาฝากเพื่อนๆครับ โอเคครับ มาตามนิสัยผมก็ชอบอะไรที่มัน collab กันละกัน ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเรือนสำคัญของ Louis Erard ที่มีการทำงาน collaboration กับแบรนด์ใหญ่ เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักเยอะมากๆ ก็คือคุณลุง Alain Silberstein นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการรวมกันของ DNA ที่ชัดเจนมากๆ เพราะว่าเรือนนี้นะ ถ้าบอกแล้วไปเจอกันข้างนอกเนี่ย คือดูไม่ออกเลยว่าเป็น Louis Erard นะ แกะไปพร้อมๆกันละกันเนาะ แกะพลาสติกก่อนปึ๊บ สวยๆเลยนะ หน้าปัดนี่ต้องบอกเลยนะว่า มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมาก เป็นทรงเรขาคณิตสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลมนะ ตามแนวของ Alain Silberstein แล้วก็ใช้สีสันที่ค่อนข้างเป็น solid ก็คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีแม่สีนั่นเองมาใช้ในนาฬิกาตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวเรือนค่อนข้างบางมากๆเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าตัวเรือนบางนะครับ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้เนาะว่าบางขนาดไหนผมจำไม่ได้ประมาณสัก10กว่ามิลขออนุญาตดูเลยแล้วกันนะ จะได้แบบว่าเล่าไปในฐานะแบบเพื่อนๆเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ความกว้างเนี่ยของตัวเรือนอยู่ที่ 40 มิลลิเมตรแล้วก็มีความหนาเนี่ยเพียงแค่ 8 มิลลิเมตรถือว่าเป็นนาฬิกาไขลานที่ไม่บางจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะครับ ผมค่อนข้างชื่นชอบ เรื่องของดีไซน์ของลุงอแลงอยู่แล้ว แล้วจริงๆก็มีงานของลุงอแลงอยู่แล้วแหละ ลุงหนวดงามลุงหนวดงาม เวลาที่เราขึ้นลานนะครับค่อนข้างนิ่มมากๆนะ แล้วก็มีตัวของ power reserve เนี่ยอยู่ด้านข้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงเม็ดมะยมหน่อย เพื่อที่จะให้เห็นตัว power reserve เวลาที่เราหมุนนะครับ มันก็จะเพิ่มจากตรงนี้เห็นไหมครับสีแดงมาเป็นสีขาว เวลาที่เราหมุนเนี่ยเข็มเนี้ยมันจะค่อยๆเลื่อน ซึ่งมันจะแตกต่างกับนาฬิกาโดยปกติครับ มันมีความกวนเล็กน้อยปกติเนี่ยเวลาเราบอกว่า fully winding หรือว่าเต็มอ่ะมันจะขึ้นแต่อันนี้ลงฮะ ลงมาอยู่ที่สีขาว แล้วก็เต็มนะครับเป็นเครื่อง ETA 7001 นะก็เป็นจริงๆเป็นเครื่องไขลานที่เรียกว่าไม่ได้ใหม่มากนะเก่าแล้วแหละ แล้วก็ค่อนข้างstable นะครับแล้วก็เอามาใช้หลายคนอาจจะว่าแค่เครื่อง 7001 แต่ต้องบอกเลยว่าเครื่อง 7001 เนี่ยเป็นเครื่องที่ค่อนข้างอดทน แล้วก็ไม่ค่อยพังนะครับแล้วก็ตรงฝาหลังเนี่ยพิเศษมากเพราะว่ามีโลโก้ของทั้งสองคนเลย มีโลโก้ของทั้ง Alain Silberstein แล้วก็มีโลโก้ของ Louis Erard ผมมาข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ ข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นวงที่ใหญ่ที่สุดนะครับ สีขาวก็คือวงของชั่วโมง โดยเข็มชั่วโมงเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมสีแดงนะ แล้วก็สีเหลืองเป็นเข็มนาที ส่วนเข็มวินาทีนะครับจะเป็นสีน้ำเงินวิธีการปรับก็ง่ายๆครับ ดึงออกมาแล้วก็หมุนเห็นไหมครับ ผมจะหมุนนะ โอเคเดี๋ยวลองดูตอน 10โมง10 นาที ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ position ที่นาฬิกาชอบถ่ายใช่ไหมเรียกว่า หน้าปัดนาฬิกาที่ยิ้มแต่ว่าพอมันเป็นเราเรียกว่า regulator นะ มันก็ไม่ยิ้มแฉ่งให้เราแล้วแหละ มันก็ตัวใครตัวมันนิดหน่อยนะ อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารักก็คือตรงนี้ครับเม็ดมะยม ตรงเม็ดมะยมเนี่ยจะมีโลโก้ด้วย ผมเข้าใจว่ามันคือโลโก้ของ Louis Erard ในยุคแรกๆนะ เพราะมันเป็นตัว L เล็กมากเลย แต่ก็ถือว่าสวยดี เรื่องที่ผมชอบเลยก็คือตัวขา ถ้าเพื่อนๆสังเกตขานะครับ ขามันจะโค้งมนดูอ่อนช้อย ถึงแม้ว่ามันจะมาในตัวที่เป็น PVD สีดำทั้งเรือนนะครับ PVD สีดำทั้งเรือน แต่ผมว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างสวย แล้วก็เรื่องของฝาหลังนะ ตัวนี้เองเนี่ยเป็นฝาหลังขันเกลียว แต่ว่าสามารถที่จะกันน้ำระดับ 5 ATM หรือ 50 เมตร สำหรับนาฬิกาเดรสที่กันน้ำขนาดนี้ผมถือว่าเขาค่อนข้างใส่ใจกับตัวเคส การออกแบบตัวเคสเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี สายนะครับเป็นสายหนังเย็บค่อนข้างเขาเรียกว่าทรงแบบคล้ายๆกับสปอร์ตนิดๆแล้วกันเพราะไม่ได้เดินด้ายทั้งเส้นนะครับ เฉพาะตรงหัวเหมือนคล้ายๆกับนาฬิกา Pilot นะ Pilot Watch บางยี่ห้อก็มักจะชอบทำแบบนี้นะครับ มากับ buckle ที่เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ที่เป็น PVD ชนิดเดียวกันก็คือใช้ stainless steel เคลือบ PVD แหมสวยจริงๆครับสำหรับผมนะ มันค่อนข้างครบตรงที่ว่ามี indicator บอกด้วยในการ winding เวลาที่เราใช้นาฬิกาที่มันเป็นไขลาน ความน่ากังวลอย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าไขลานเต็มแล้วหรือยังพอมี indicator มันก็ช่วยให้เราเนี่ยเวลาไขลานเนี่ยสบายใจขึ้นว่าเฮ้ยมันไขเต็มแล้ว ปัญหาของเรือนนี้ที่ผมเจอก็คือสายที่ให้มาที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสายมาตรฐานผมใส่ไม่ได้ยาวเกินไปนะครับเนี่ยมันยาวมากเลยแต่ว่าอ่ะรัดให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน ใช้ได้อยู่นะ ผมว่ามันค่อนข้างเข้าข้อมากๆนะแล้วก็ใส่สบายมันเลยเป็นเหตุครับให้ผมต้องเจอกับอันนี้ครับก็คือ เสียตังค์
โดนเพิ่ม
ได้ extra short มาก็เป็นสายสั้นผมเทียบให้ดูแล้วกัน extra short เป็นยังไง ผมชอบ extra short นะเพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราใส่นาฬิกาแล้วสวยขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือมันมาพร้อมกับ buckle อีกชุดหนึ่งด้วยมันก็เลยทำให้เราไม่ต้องมานั่งถอดสลับสายครับเปลี่ยนทีเดียวจบเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วจะขึ้นคอให้เพื่อนๆดูนะครับเสร็จแล้วตะแดนได้ extra short มาแล้วครับสายกุดเชียวดูสิตะดึงตะดึงตะดึงน่ารักไปหน่อยนะใส่เลยแล้วกันนะครับมา feeling กันหน่อยแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงสำหรับนาฬิกา Louis Erard ปะทะกับคุณลุง Alain Silberstein ซึ่งจริงๆผมมีนาฬิกาของคุณลุงอยู่แล้วนะครับเป็นรุ่น chronograph อันนี้ ให้อารมณ์ DNA ของคุณลุงมาครบๆเลยแล้วก็ไม่ได้ดูเทอะทะแล้วก็ไม่ได้ดูว่ามันใหญ่เกินไปถึงแม้ว่ามันจะเป็น40มิลก็ตามนะครับแต่ว่ามันสีดำก็เลยทำให้เวลาที่ขึ้นข้อมาแล้วข้อผมเนี่ยประมาณสัก 6.1 เรียกว่าโอเคเลยไม่ได้ดูล้นไม่ได้ดูใหญ่เกินไปและที่สำคัญครับพอมันเป็นนาฬิกาไคล่าเนี่ยมันค่อนข้างบางครั้งแรกเนี่ยผมเห็นครั้งแรกผมเฉยๆนะแต่ผมว่าคุณลุงมีความสามารถในการออกแบบให้มัน timeless หลังจากนั้นอีกหลายๆปีเนี่ยออกมาก็ยังสวยงามอยู่ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้นะครับได้รับรางวัล Red Dot Design ด้วยซึ่ง Red Dot Design เนี่ยก็จะให้สำหรับคนที่ออกแบบได้แบบสวยมากๆนะก็จะได้รางวัล Red Dot Design ด้วย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับแล้วก็ใส่สบายกว่าที่คิดครับพอเป็น extra short นะโอเคนะนี่ buckle สายค่อนข้างเนียนครับ ราคาค่าตัวครับกับเรือนนี้คือ 95,000 บาทแต่ว่าตอนนี้ขายหมดไปนานแล้วนะเพราะว่าออกมาตั้งแต่ปี 2021 ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 2020-2021 ก็ซื้อมานานแล้วครับเพิ่งจะมีโอกาสได้เอามาใส่หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับกับนาฬิกา Louis Erard X กับ Alain Silberstein กับรายการ Watch is It หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนาฬิกาที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับกดคอมเมนต์กดแชร์ด้านล่างให้กับพวกเราด้วยนะครับทั้งช่อง Benyiem Journey และ Crazy Dial หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบแล้วก็มาติดตามคลิปหน้าว่าผมจะเอานาฬิการุ่นอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับบ๊ายบาย